5 เรื่องจริง ประวัติเฟย์ พรปวีณ์ หรือเฟย์ FFK เฟย์ฟางแก้ว ที่พระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์กำลังตามจีบอยู่ เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงพรปวีณ์ นีระสิงห์ ชื่อเล่นเฟย์ เกิดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2535 ปัจจุบันอายุ 28 ปี อาชีพนักร้อง นักแสดงพิธีกร ในช่วงปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปัจจุบัน สังกัดค่ายกามิกาเซ่ เยส มิวสิค เรื่องที่ 2 ด้านครอบครัว เฟย์ พรปวีณ์ เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นบุตรสาวคนที่ 2 จากบุตรสาวทั้งหมด 3 คนของพันเอกนายแพทย์ทรงพล นีระสิงห์ และนางวีนุกูล นีระสิงห์ โดยมีพี่น้อง2คนคือฟางและฟิน เรื่องที่ 3 ดีกรีเกียรตินิยม ปริญญาโทด้านแฟชั่นที่ประเทศอังกฤษ เฟย์ พรปวีณ์จบการศึกษาระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโทเกียรตินิยม สาขาการจัดการแฟชั่น แฟชั่นแมเนจเมนต์ มหาวิทยาลัยศิลปะแห่งลอนดอน ประเทศอังกฤษ เรื่องที่ 4 เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเฟย์ฟางแก้ว หรือ FFK เฟย์ พรปวีณ์เข้าสู่วงการเพลงด้วยการเป็นหนึ่งใน 3 ของสมาชิกเฟย์ฟางแก้ว เป็นกลุ่มศิลปินหญิงสัญชาติไทย และเป็นศิลปินกลุ่มแรกในสังกัดค่ายกามิกาเซ่ในเครือของ RS มีสมาชิกทั้งหมด 3 คนประกอบด้วย เฟย์ พรปวีณ์ ฟางธนันทร และแก้วจริญญา เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับค่ายกามิกาเซ่เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2550 ที่ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าพารากอน และมีผลงานอัลบั้มแรกในชื่อเฟย์ฟางแก้ว ซึ่งวางแผงในวันเดียวกัน และในปี 2558 เฟย์ฟางแก้วได้ย้ายสังกัดมาที่ค่าย Yes Music ซึ่งเป็นอีกค่ายในเครือของ RS เช่นเดียวกัน เนื่องจากมีการปรับภาพลักษณ์และแนวเพลงให้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ก่อนจะแยกวงในปี 2559 และกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในปี 2562 เรื่องที่ 5 เฟย์กับข่าวล่าสุดพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์กำลังตามจีบ โดยล่าสุดพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ากำลังตามจีบเฟย์ พรปวีณ์ ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์ว่ามีสถานะเป็นเพียงเพื่อนพี่น้องกันแต่ก็มีพูดคุยกันบ้าง และล่าสุดหนุ่มบอย ปกรณ์ได้มาร่วมงาน Facebook Live เพจร้อยเรื่องโรคเบาหวานในหัวข้อ WDD วันดีๆของเบาหวานและได้เปิดใจกับสื่อมวลชนโดยยอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบสาวเฟย์อยู่จริงยังไงก็ขอให้สมหวังและรักกันไปนานๆนะครับ